ค่ะร้าน Inbag Inbag นะคะ วันนี้จะมารีวิวเป็นตัว Kelly 32 นะคะ ลูกค้าที่ลูกค้าหลายท่านถามเข้ามาว่าจะใส่เป็นไซส์ S หรือไซส์ M ดีนะคะพอเทียบขนาดแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นไซส์ M มากกว่า ทางร้านขอแนะนำเป็นไซส์ S นะคะ วันนี้จะรีวิวให้ดูว่าไซส์ S พอใส่ลงไปแล้วอะค่ะ มันพอดีกระเป๋าแล้วมันก็จะสวยมากกว่านะคะ หยิบจับของก็จะสะดวกกระเป๋าก็จะไม่อ้วนเกินไปนะคะ เหมือนเดิมเนาะของทางร้านลูกค้าอย่ากังวลนะคะว่าช่องมันใส่ไม่พอแล้วของมันจะล้มเข้าหากัน ของเราเป็นแบบฐานแข็งด้านข้างเสริมแข็งนะคะ ช่องจะอยู่รอบนอกทั้งหมดเนาะช่องมีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วตรงกลางลูกค้าไม่ต้องกลัว เพราะว่าเราเสริมยันสุดนี่เลยนะคะ แล้วมันก็จะไม่ล้มอย่างนี้เนาะแล้วยังไงลูกค้าก็หยิบของสะดวก วันนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะว่าพอใส่เป็นไซส์ S แล้วค่ะ มันค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ทรงดีแล้วก็หยิบจับของได้สะดวกเลยนะคะ ลูกค้า ที่จัดระเบียบของทางร้านจะเน้นเป็นลักษณะของการที่ ใช้งานได้สะดวกนะคะ หยิบจับของได้สะดวก ในส่วนของที่จะทำให้ทรงสวยด้วยอะไรด้วยนี้ก็คือทางร้านก็จะแนะนำเพิ่มเนาะว่าอันนี้จะเป็นแบบ ตรงรุ่น 100% หรืออะไรเงี้ยค่ะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็หยิบจับของได้สะดวกและใช้งานได้จริง แล้วก็สามารถทำให้กระเป๋าสวยด้วย อันนี้ค่ะไซส์ S นะคะลูกค้า พอดีเลยสวยด้วย นะคะ ไม่อ้วนไม่บวมกระเป๋าเป็นทรงเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ได้ทำให้มันดูพองดูอ้วนขึ้น เพราะลูกค้าบางท่านจะกังวลว่ากระเป๋าพี่จะบวมไหมคะใส่แล้วไม่บวมนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยลูกค้าก็จะหนึ่งถ่ายกระเป๋าวัดขนาดมาให้บางทีเราก็จะดูเนาะเราก็คำนวณให้ว่า ใส่ไซส์ไหนถึงจะสวยอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้ายังไงลูกค้าท่านไหน ยังไม่แน่ใจก็เหมือนเดิมเนาะถ่ายรูปนะคะ วัดความกว้างนะคะ ความยาว และส่งให้น้องแอดมินได้เลยนะคะ ที่เพจก็เป็นที่จัดระเบียบกระเป๋า Inbag Inbag นะคะ หรือจะเป็นที่ Line แอดนะคะ INBAG มี at sign ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีน้องๆแอดมินรอตอบอยู่ค่ะไงขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ